สวัสดีค่ะ
เนื้อหมู500มัน 300วันนี้เราจะมาตำซาลาเปากันนะคะตบมือแล้ว
อืม ได้ มือไม่ว่างค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนการ
ขั้นตอนการชั่งตวงเอาไป
ชั่งตวง
ไปเสร็จแล้ว
ส่วนผสมของไส้
อืม
นะคะ
อันนี้เสร็จ
เนื้อหมู 500มัน300รวมเป็น800
นี่คือขิง
อย่างนั้นละแม่โอ้โห ทำไม่นี่ได้เลยนะเนี่ย วาซาบิ
10 กรัมเหรอ
เยอะอยู่นี่ เยอะอยู่มามุทำเองมา
สั่งเก่งคนเนี้ยเออทำบ้าง
มุทำเองทำเองแหมถ่ายเก่ง
ไปเซ็ตถ้วยกันนะ ก่อนที่จะใช้อ่ะเอาถ้วยสีฟ้าเซ็ตก่อนแล้วอะไรอีกนิ้วแม่จะได้ตักมา
น้ำตาล
น้ำตาลอะไร
ทราย
ทรายขาวว่าทรายขาวอยู่ในกล่องนั้นแหละ
ใช่ แป๊บนึงมิ้วเปิดส่วนผสมก่อน
เออ
ไม่เดี๋ยวมุขูดเองไปเถอะไปตัวอย่างอื่น
ไม่น้ำตาลทรายอะไรล่ะ
ทรายขาวไงโอ้ พูดแล้วไม่เคยฟัง
น้ำตาลทรายขาว15 กรัม
เมื่อกี้ใส่ซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรส ใส่ขิง เพื่อดับความคาวของหมู ตาล ในส่วนของกระเทียมพริกไทยแล้วก็ต้นหอมสับเนี่ย รอก่อน รอคุณแม่คลุกเคล้า
ใส่ถุงมือ
ลีลาจริง
เปิดพัดลมเบอร์3เจมตรงๆคนไม่ได้เหรอเอา
เอาดิ
ถุงมือไม่ค่อยได้น้ำมัน
เร็วๆจริงๆเขามีน้ำมันงาแต่ว่าเราไม่ใส่เราไม่มีอะ
เอาใส่น้ำมันดิ
ก็คิดอยู่
ที่เราสะอาดหรือยังคะ
ไม่เป็นไร
เราทำกินเองค่ะ ลองก่อน งาโคตรแรงเลย
ยูทูบแม่อยู่ไหนวะ แม่มียูทูบป่ะเนี่ย
นี่ YouTube รูป YouTube นั่นไง
อ๋อ
พริกไทยนะคะ เพลงเศร้าอ่ะ ชีวิตต้องเศร้าแบบนี้เหรอ กระเทียมเหรออ๋อ
กระเทียม
อืม คลุกให้ทั่ว ตามด้วย
ต้นหอม ใช่ไหม
ให้เกลี้ยงแม่ให้เกลี้ยง ของมันแพง
แรป
625แล้วก็น้ำเย็นคือต้องใส่น้ำแข็งด้วยนะ
เอาน้ำเย็นดิ
ไม่ต้องก็ไอเนี้ยเขาบอกให้ใส่น้ำแข็งจ๋าเลย
โอ้ยเปลืองมาก <laughs> กันไกร
อืม
แรปแค่ปากอะนะ <laughs> รับทั้งหม้อ ไงต่อแช่ตู้เย็นป้าหรือพักไว้ข้างนอก
ไว้นี่ก็ได้แช่ตู้เย็นก็ได้ ให้มันเข้า
แช่ข้าง
โชว์แม่โชว์ โชว์แบบไม่เห็นเลย นี่คือแป้งทำขนมเค้ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเซ็ตใหม่
<laughs> อ่ะช่างในนี้เลยเหรอ
ใช่
แม่ยังไงอะ
เอาก็งั้นก็ใส่อันนี้ดีใส่
เดี๋ยว
งั้นมันใส่นี้ถาดนี้เลยนะ
เอา
ไม่เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ก่อนก็ได้
ไม่เอาช่างเลย
ชั่งก่อนแล้วค่อยมาใส่เทก็ได้แม่มันยุ่งยาก
ไม่ มันไม่เห็นยุ่งเลยใส่นี้เลยแล้วเตาะเลยเพราะมันไหลเป๊ะมันไหลล้างเข้าใจไหม
ไม่ใส่ เอาอันนี้ล้างน้ำเอาโอ้โหแม่ไม่ลงทุนเลย
กี่กรัม
625
เทให้มันกลางๆหน่อย
สักพักแป้งไม่ถึง
แป้งมันพันอยู่แล้วป่ะ
แป้งมันพันเลย
รู้แล้วรู้แล้ว แกล้งเล่น
ยกขึ้นก่อนแล้วค่อยกระเทาะทีหน่อยหน่อยดิเดี๋ยวมันล้นมา
มันจะหมดถุงอยู่แล้วน่ะ
ถึงแป๊บนึงเดี๋ยว
ยกขึ้นนี่มัน
ยกครึ่ง
โอ้ยแม่มิว
จะรู้
ก่อน
รู้มิวจะเกลี่ยก่อน
โห ไม่ค่อยๆร่อนเหรอ
แม่แบบนี้แหละเขาให้ร่อนทีละหน่อยหน่อย โอ้โปมากมั่ว
ไปได้กินแล้วอ่ะ กินแป้งซาลาเปาลอยมาเลย
เหรอ
เกินไปว่ะ
อ้าวส่วนผสมไง เนี่ยกินอะไรแต่ไม่อะไรเนี่ย
อันนี้มีอะไรบ้าง พริกไทย
ครบเลยอ่ะ
เกลือน้ำตาลนะคะ
เกลือน้ำตาล
กับผงฟูแล้วก็
ยีสต์ไง
ยีสต์
น้อยไม่โผล่น้ำอ่ะ
เออ
ก็สูตรเขาบอกเงี้ยเขาทำตาม
มันก็ต้องน้อยอย่างนั้นแหละ
อันนี้พอดีมันมีน้ำแข็งไง
ขอดูใหม่
ชั่งน้ำเย็นนะ
หมูสับมันจะได้ไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันต้องได้ดิ
นวดแป้ง กับน้ำเย็น อืม
มันจะประมาณนี้แหละ
เหนื่อยไหมคะคุณแม่
เหนื่อย
อยากทำไง
<laughs>
ทำเลย
ใครเป็นคนเสนอเมนูนี้
แม่อยากนวดแม่บอก
หมายถึงอยากเข้าร้านนวดเหรอ เป็นคนนวดแม่อะ
แหวนหลุดลงไปไม่รู้ด้วยนะว่าแหวนเพชรอะ
เออเห็ด
ผ้ารองต้นก้น เนี่ย
เฮ้ย
เอาผ้ารองก้นกระมัง
เราเปาเรา ใช้แรงนวด
แล้วคุณฟุ้งเขาอยากนวดนะคะ
ไม่ไหว
จะให้ลูกปั้นแป้งแม่นวดเอง
อย่างเงี้ยแหละแม่มันทำยากนะมันไม่ทำง่ายๆแหม ทำมาทุกอย่างสบายง่าย
ก็ได้เลยก็ไม่ได้พูดอะไรนี่ก็เป็น
มันต้องเยอะกว่านี้ปะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวต้อง
ก็กลิ่นนี้แหละ
แม่รู้ได้ไงแป้งซาลาเปากลิ่นนี้เหรอ
กลิ่น อ้าวกลิ่นนี้ไงมิ้วเวลากินมิ้วไม่ได้กินแป้งเหรอ
ไม่เคยดม
โอ้ย
ไม่เคยทำตัวแปลกๆไปดมของกิน
ตายตายตาย มันมีกลิ่นออกมาให้โชยมา
เฮ้ยหอมเนอะ เฮ้ยสำเร็จเฮ้ยแป้งอะสำเร็จแต่ต่อไปอะต้องนึ่งให้ได้นะ
เท่าไหร่นะ
25 กรัม
25 กรัมโหแม่
ตาย
มันก้อนเท่ากิริตกิริตอะ
โอ้โห25เองเหรอ
ใช่
เอาแป้งบางไง เป่าแป้งบาง
ใส่ประมาณ30
อีกครึ่งเลยอะ
พอดีมาแม่มา นี่นะคะก้อนเท่านี้25 กรัม เนี่ยเขาจะทำเงี้ย ทำกูทำไม่ค่อยเป็นการปั้นนี่แหละยากสุดบอกเลย
ใส่ใจอะยาก มันต้องวงเท่าไหร่
เออไปเจมไม่เก่งขนาดนั้น
ผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่
ไส้มาหน่อยไม่ได้เจม
เขาไม่บอกหรอว่าไส้เท่าไหร่
เขาบอกแต่ยังไม่ได้ชั่งเลยขอลองชิ้นหนึ่งอะ ไส้ประมาณ30 กรัมอะ มั่วแม่ แม่ไม่ได้เอาใหม่ แม่เอา กล้องมาใหม่เอามือถือแม่มาดูใหม่ดิไม่มั่นใจ
เจม
ดู แหลมอะไรขนาดนี้ก่อน
เออ นึกว่าเจดีเลย
เอาแผ่นไป
อ๋อเป็นไงเออดีละ เอากระดาษมันมีถ้วยปะ
เฮ้ยหนาเหมือน
นี่
เฮ้ย
กันนะเนี่ย
เจม
ทำไม
ทำไม
เอาถาด
มันหนา
มันหนา
มาใหม่
ทำไมมันหนาจัง
อ๋อไม่ใช่ข้างหน้าหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันหนา
เอามิ้วหยิบมาผิดอันอีกแล้วจะบ้าตาย
เอากระดาษ A4 มาตัดมา
โอ้โหมันใช่ของกินเหรอ
มันก็เอาเนี่ย
ได้แหละเอาไปเถอะลังไปเถอะ
เฮ้ยมันคือกระดาษอะไรอะ
เออถามเขาไหมเนี่ยหรือหยิบอ่านเอง
อ้าว
กระดาษเขียน
กระดาษรองก้อนถุงเหี้ยกูเอามาผิดไหม เดี๋ยวซอสพริกก็อร่อย
ว้าว
ปิดไว้
ซาลาเปาของเรา ไซส์
เอาไป
อะไรนะ
กินเลยไหม
ไม่แล้วไปตอนไหน
ใครกินไหม
เยอะ
ไม่เดี๋ยวจำไว้เราต้องปรับเอง
เมื่อกี้เพิ่มเนื้อเข้าไป
ชิมกันนะคะ ซาลาเปา ทำไมแสงมัน จ้าจังวะ
นี่กินน้ำอะไร
น้ำเปล่า
ปลามาว่าให้ขาดแล้วเพิ่มเลย
ต้องบีบชิมครีมข้างในโอ้โห
ต้องเพิ่มอะไร
หอมนะ แต่ออกเค็มอ่ะ
ไม่ได้เยอะนึ่งทีละ7 ลูกมันเตาเล็ก
ได้หมดแล้ว
ก็บอกว่านึ่งอยู่
นี่ของพี่เดี๋ยวรอก่อน รออีก15
เอา
นาที
ป๋าบอกว่าเค็ม
ใช่ออกเค็มเจมก็ออกว่าออกเค็ม แต่ว่ามันหอมอันนี้นะ
เห็นไหมว่าอะไรว่าอยู่ว่า
หวานเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็น้ำมันงา เค็มคือพอดีแล้ว
เราไม่มีไงเราไม่มีน้ำมันงา
อ้าวมึงไม่ซื้อมา
เอาพ่อแค่นี้ก่อนเลือกทำกินเองก่อนต่อไปปรับได้
ไม่ซื้อมา
อร่อยเลยแหละที่รักอร่อยเลยเดี๋ยวไปฝากพรุ่งนี้ ลองกินดูนะอาจจะเค็มนิดนึง
จริงของชีวิตบ้าง
ไม่อยากไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปหาแล้ว
อืม
ต้มจืดต้องมี
จุกไม่เล่นเลยเลย อร่อย
หมดแล้ว <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ